<coughs> พวกเรา ตั้งใจมาดีแล้ว นะอยากจะให้พวกเรา ได้บุญได้กุศล กันครบหรือว่าได้เยอะเท่าที่จะทำได้ว่างั้นเถอะ ข้อวัดปฏิบัติ นะ ฉันข้าวเสร็จ ล้างบาตรเสร็จ ก็ช่วยมาเก็บกวาด นะเสื่อ นะแล้วก็กวาด ศาลากวาดศาลาแล้วก็ถูศาลา อันไหนมันขี้เกียจนะพวกเรา มันจะเป็นบุญมากมากนะสำหรับอยู่ในวัดนะ อันไหนขี้เกียจทำนะจะเป็นบุญมาก นะ แล้วก็ เผลอไม่ได้ด้วยผ่อนไม่ได้ด้วย อย่างการสวดมนต์สวดพรอย่างเงี้ย <coughs> แล้วลองดูดิลองไม่ทำลองดูสักวันสองวันลองดูดิ มันจะขี้เกียจเลยนะพวกเรานะ ฝึกง่ายง่ายฝึกในไปทางฝ่ายต่ำเนี่ยนะ ไม่บิณฑบาตเนี่ย ไม่ใช่พระผู้แก่นะไม่ใช่พระผู้เฒ่านะพระหนุ่มๆนี่แหละแต่ขอให้คุณฝึกเถอะ ฝึกที่จะไม่บิณฑบาตไง ถ้าไม่บิณฑบาตก็ต่อไปก็ขี้เกียจขี้เกียจ ไอ้ความตอนแรกมันอาจจะมีความรู้สึกละอายนะ <coughs> แต่พอนานไปนานไปความละอายไม่มีแล้วเป็นด้านเลยทีเนี้ยเป็นการด้านไปเลย อันนี้จริงๆนะพวกเรานะ ที่บอกว่าเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ดีใน เคารพรักในหลวงรัชกาลที่9ก็ดีเนี่ยนะ จริงๆแล้วฟังให้ดีเลย ที่พระองค์ทรงตรัสไว้พระองค์ทรงบัญญัติไว้ให้พวกเราประพฤติปฏิบัติ แต่ไม่ขอโทษนะแต่ไม่ค่อยได้ทำกันสักเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยทำกันหรอก <coughs> บางที อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนั่นแหละ นะ พระพุทธเจ้าท่าน ภิกษุสามเณรผู้ประพฤติปฏิบัติตามพุทธเจ้าและสอนผู้อื่นให้รู้ตามด้วย นะบางทีสอนให้ญาติโยมให้ทานอยากจะได้แต่ ทานญาติโยมนะ อยากจะได้แต่อยากจะให้แก่เขาทาน แต่ว่าผู้ที่สอนเขาผู้ที่แนะนำเขาเนี่ยไม่ให้ก็มีนะพวกเรานะ บางทีไป ไปพักไปกราบครูบาอาจารย์ไปหรือไปพัก บางที่บางแห่ง โอ้ยของซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่ด้วยได้รับกิจนิมนต์เยอะ ของในเต็มไม่รู้กี่ปีกี่ปีนะพวกเรานะ แม้แต่โต๊ะอาหารเถอะ นะพระในเมืองเขาจะกินข้าวบนโต๊ะ เต็มไม่มีที่นั่นเก้าอี้เต็มไปหมด เราก็คิดว่าเอ๊ะน่าเสียดายเนาะของดีๆอย่างเงี้ย <coughs> มันของดีแหละท่านถึงเสียดายไง ทำไมไม่เอาไปแจกชาวบ้านชาวช่องเนาะเราก็คิดนะ ถ้าไปใส่รถ10 ล้อมันได้เลยนะพวกเรานะ แล้วของสิ่งนั้นเสียไหมเสียอย่างนี้นะ ที่จริงแล้วพุทธศาสนาของเราท่านสอนให้ละสอนให้ สละนะแต่ว่าผู้สอนทีเนี้ย ผู้ที่ถ่ายทอดจากคำสอนพุทธเจ้า สอนให้ญาติโยม <coughs> เหมือนกันนั่นแหละที่อาตมาชอบพูดชอบว่าให้อยู่นี่เนี่ยอยากจะได้แต่ของเขาอยากจะได้แต่ของเขา เราไม่ดูว่ากว่าเขาจะได้มาเงินทองของเขาอะไรต่างๆเนี่ยนะกว่าที่เขาจะได้มาเขาลำบากลำบนขนาดไหน บางทีก็พูดชื่นชมไป ชื่นชมบารมีบุญของเขาว่าเขามีบุญเขามีธุรกิจดีอย่างนั้นนี้มาพูดอันนั้นเป็นเรื่องของเขาอันนั้นธุรกิจของเขา เนี่ย <coughs> แต่ส่วนของเราก็คือ มีหน้าที่ทำอะไรอ่ะ มีหน้าที่แค่ประพฤติปฏิบัติตัวเองแค่นั้นนะพวกเรานะ ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าประพฤติปฏิบัติในหน้าที่ของความเป็นสมณะแค่นั้นเองนะ เป็นการตอบแทนกันอัตโนมัติเลย นะถ้าพระภิกษุประพฤติปฏิบัติ ตามพระธรรมวินัย ประพฤติปฏิบัติตามข้อวัดปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์ท่านวางไว้ นะ แค่นั้นแหละพวกเราตอบแทนกันอัตโนมัติเลย ใครบ้างที่อยากจะชอบใครบ้างชอบพระ ขี้เกียจนะ เอาใครบ้างชอบพระไม่มีศีลนะ แต่ก็อาจจะมีนะ มีพระ คือพระไม่มีศีลโยมชอบบางทีนะทำไม มันไม่ยุ่งยาก มันไม่ยุ่งยากไม่จู้จี้จุกจิก อาจารย์บุญวีนี่โอ้ยจู้จี้จุกจิก เป็นที่เพ่งเล็งแหละว่างั้นเถอะฉันทำของฉันมาปกติไม่เห็นเป็นไรอย่างนี้นะ จู้จี้จุกจิกทำไม มีครูบาอาจารย์ท่านไปต่างประเทศนะ <coughs> เขาบอกว่าไงรู้ไหม ท่านไปต่างประเทศไม่ได้หรอกว่างั้น ทำไมอ่ะ เราก็ไม่อยากไปอยู่แล้วล่ะ วันไหนที่ญาติโยมมานะ ก็ถือว่าถูกหวยว่างั้นทำไม เพราะว่ากินข้าววันนั้นไม่ผิดศีล เอาทำไมถึงว่าอย่างนั้นโยมจะได้ประเคนไงพวกเรา โยมจะได้ประเคนว่างั้น ถ้าโยมไม่มา เปิดตู้เย็นกินเองเลยว่าอย่างนี้นะ ทำเองกินเองเลยอย่างนี้นะโดยพวกเราอันนี้ท่านครูบาอาจารย์ท่านพูดให้ฟังเองนะ แบบท่านไม่ได้หรอกท่านไปเนี่ยไม่ได้หรอกเพราะว่าท่านเนี่ยจูจี้จุกจิก เรื่องพระธรรมวินัยเหลือเกินอย่างนี้นะ <coughs> ถ้าวันไหนโยมมาโชคดีวันไหนโยมไม่มา ก็ กินมันเป็นโทษท่านว่าอย่างนี้นะ เปิดตู้เย็นกินเลยว่างั้นแต่ไม่มีใครประเคนละ อย่างนี้นะพวกเรา เนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องของครอบครัวนะ <coughs> ลูกหลาน เชื่อถ้อยฟังคำของพ่อของแม่ของปู่ของย่าเป็นไงพวกเรารักไหม พวกเราก็รักเลยใช่ไหม ลูกหลานดื้อด้าน ไม่เชื่อฟัง เป็นไงทีเนี้ยพ่อแม่เป็นไง รักไหม รักมันก็รักด้วยความฝืดฝืดเคืองเคืองเหรอว่างั้นเถอะถ้าลูกหลานไม่มีความเคารพ ในพ่อแม่ แค่นี้เองนะพวกเรานะ การที่จะ ให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองหรือจะให้ครอบครัวจะมีความสุขก็แค่นี้เองนะทุกคนต่างทำหน้าที่นั้นมันมีความสุขเลย <coughs> เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน พวกเราอยากจะได้บุญเยอะๆก็ทำดูให้สังเกตเอาอย่าไปเพลินอย่าไปคุยกันอย่าไปเพลิน รีบล้างบงล้างบาตรเสร็จแล้วก็ท่านทำอะไรโอ้ปัดกวาดเช็ดถู ศาลามันก็เป็นอุปนิสัยไงพวกเรา ผมก็ไปนะไปวัดพระรามเก้าผมไปผมไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวนะที่ผมไม่ทำนะ ไม่ล้างห้องน้ำก็กวาด กวาดหน้ากุฏเขานั่นแหละ กวาดหน้ากุฏกวาดบันไดกวาดบันไดแปดชั้นนะพวกเรา กุฏมัน4ชั้น ตึกมัน4ชั้นใช่ไหมแต่บันไดมันต้องเป็น8พัก ผมก็กวาดลงมากวาดลงมานั่นนะ แค่7 วันเองนะบางทีนะ7 วันก็ยังได้เยอะอยู่เหมือนเดิม ก็ยังเยอะก็ยังฝุ่นเยอะอยู่เหมือนเดิม เนี่ย <coughs> แล้วเพื่อนก็จะบอกว่าอาจารย์ไม่ต้องทำหรอกอาจารย์ไม่ต้องทำหรอกเอาทำไมก่อนหน้านี่ทำไมคุณไม่ทำอ่ะ ทำไมคุณไม่ทำอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำเองหรอกเอาก่อนหน้าคุณทำไมไม่ทำถ้าคุณทำน่ะมันไม่มีฝุ่นอย่างนี้นะพวกเรา อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นบัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นอันนี้ท่าน <coughs> อันนี้เป็นโบราณอาจารย์จริงๆแล้วพระเจ้าท่านตรัสอย่างนั้นเลยจริงๆเลยนะอาคันตุกวัตร ควรปฏิบัติอย่างไรอารามิกวัตรควรปฏิบัติอย่างไรอย่างนี้นะ เจ้าถิ่น อาคันตุกะมาก็ต้องแนะนำข้อวัตรปฏิบัติแนะนำวัดที่จะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ ผู้ที่เป็นอาคันตุกะ ก็ถามนะพวกเรานะถามข้อวัดปฏิบัติเวลาอะไรทำอะไรอะไรเขาเรียกมารยาทนะ เขาเรียกอาคันตุกะวัด นะ อย่างเงี้ยแล้วพอเรามาแล้วเป็นไงทีเนี้ย เราจะได้บุญครบไงและเป็นอุปนิสัยด้วยนะ กลับไปบ้านเนี่ยว้ายปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนได้ทีเนี้ยล้างถ้วยล้างชามได้ด้วยหรือว่าล้างอยู่แล้วปกตินะ ซักเสื้อซักผ้า ปัดกวาดเช็ดถูได้ <coughs> เด็กที่มาอยู่วัดเนี่ยนะ เด็กที่เขามาอยู่วัด เขาก็ได้วิชานั้นได้วิชาซักผ้าไป ซักผ้าด้วยมือเนี่ยนะ โอ้ยมันดีจะตายมันได้กำลังหรอกซักผ้าแล้วมันจะได้กำลัง เนี่ย แต่ซักเครื่องมันบางทีไม่สะอาดนะผ้าบางๆก็ขาดไปเลยอย่างนี้นะ ซักมือมันไม่ต้องเปลืองไฟ นะเปลือง เสียเงินเสียทองในการที่ไป ใช้จ่ายเรื่องค่า เครื่องซักผ้าอย่างนี้นะ <coughs> การอยู่การกินเฮ้ยรู้สึกว่า ถ้าอยู่วัดมันดีอย่างนี้นะ เมื่อก่อนเราไม่เคยทำเลย นะไม่เคยทำแต่พออยู่วัดเฮ้ยมันรู้สึกทำ นะ เราถึงจะได้บุญได้กุศลในได้ความรู้ด้วยได้วิชาความรู้ด้วย บางคนเนี่ยสึกไปเนี่ยโอ้ยตัดจีวรขายเลยนะพวกเรานะ ตัดเย็บจีวรขาย ทำไมบวช2 ปีแค่นั้นแหละ บางคนเนี่ยได้บริขารเยอะแยะมากมายนะ แต่เรา ไปที่ร้านเขา ทำเป็นซ่อนไม่อยากจะให้เรารู้อุ้ยพวกคุณก็เอาวิชาจากพวกฉันนี่แหละอย่าทำเป็นห่วงวิชาลักเลยเราคิดนะเรา ที่จริงพวกเขาเอามาจากพวกเราแต่นั้นลืมตัวทีนี้ลืมว่าพวก คิดว่าพวกเราจะไปดูวิชาเขา พระจะไปใช้พวกโยมได้ไงพระจะทำเองหมดทุกอย่างนะพวกเรา นะทุกอย่างเลยนะ แม้แต่ถุงบาตรย่ามถลกบาตรอะไรนี่ทำเองหมดนะ เนี่ยถ้าเราไม่มือไม้แข็งนะมือไม้อ่อนเนี่ยเป็นหมดทุกอย่าง นะ การบวชจะบวชน้อยบวชมากไม่สำคัญเลยนะพวกเรานะสำคัญตรงที่ว่าเราตั้งใจหรือเปล่า ถ้าบวชน้อยเราไม่ตั้งใจก็คือไม่ได้อะไรเลยเหมือนที่พูดให้ฟังเมื่อคืนนี่นะ เราแค่ปลูกเฉยๆนะ เราแค่เพิ่งปลูกเฉยๆนะการบวชเนี่ย การที่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตนี่หมายถึงว่าเราต้องเป็นผู้ดูแลรักษา อย่างนี้นะ ดูแลรักษาให้น้ำให้ปุ๋ยสม่ำเสมอนั่นเขาเรียกว่ามันถึงจะเจริญเติบโต อันนี้ก็แน่นอนแล้วเยอะมากจริงนะพวกเรานะ บวชเข้ามาบางทีก็มีอายุ พอบวชเข้ามาแล้วไม่อยู่กับครูบาอาจารย์นั้นไปตั้งสำนักเองเลยอยากจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยครูบาอาจารย์บอกก็ไม่ได้ ห้ามไม่ฟัง อย่างเงี้ยอันนี้เยอะมาก บางคนดังนะ มา3 ปีเป็นอาจารย์ก็เรียกอาจารย์ ถ้าอาตมาไม่ทำอย่างนี้อาตมาจะสร้างวัดสร้างวาได้หรือว่างั้น เรียกอาจารย์อาจารย์นั่นนะโอ้ยเขาไม่เรียกอาจารย์ ก็เรียกพระไหม เนี่ยพรรษา1ถึงพรรษา5ก็เรียกพระไหมนะพวกเรานะ5 พรรษาถึง10 พรรษาก็ถึงเรียกว่า <coughs> เถระอย่างนี้นะ อย่างนั้นเนี่ยแต่ทุกวันนี้นี่สังเกตดูแล้วบอกไม่ได้นะพวกเรานะ มันฟรีสไตล์มากๆเลยพระนี่นะเป็นฟรีสไตล์เลยแหละ <coughs> บวชมาจะทำอะไรก็ทำจะทำไงก็ทำ บางทีอุปัชฌาย์เนี่ยอุปัชฌาย์แปลว่าผู้รับรองเข้าหมู่ บวชเสร็จแล้วทิ้ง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  ไม่รู้ว่าเขาจะไปทำอะไรไม่ได้สนใจนี่แหละที่ศาสนามันไปเร็วไงขอโทษขอโทษนะครับว่าไปก็หมายถึงมันเสื่อมเร็ว เพราะว่าผู้ที่รักษาศาสนาก็คือพระภิกษุสงฆ์นี่แหละ นั้นไม่รู้พระธรรมวินัยทำตามใจตัวเอง อย่างที่เขาว่าเขาโจมตีกันทุกวันเนี้ย จริงๆนะ ถ้าเป็นพระพูดมันพูดไม่ได้ พระจะโดนว่างั้นเถอะ ขอโทษขอโทษถ้าเป็นภาษาบ้านนะก็โดนกระทืบมาแล้วว่างั้นเถอะ จริงๆนะหลวงปู่เราเนี่ยนะแล้วว่าครูบาอาจารย์ท่าน <coughs> แต่เรื่องที่เขาพูด เอ้าโยมอย่าเพิ่งคุยกันครับ คืออาจารย์ไม่ใช่นั่นนะพวกเรานะถึงจะหลับตาก็ช่างนะพูดจริงๆฟังจริงๆเลยนะจะหลับตาก็ช่างหรือจะพูดอยู่ก็ช่างอาจารย์ไม่ใช่ว่าไป จิตของอาจารย์แบบไปจดจ่ออยู่ตรงนั้นไม่ใช่นะ มันได้ยินหมดแล้วนะ มันได้ยินหมด ไม่ใช่ว่าพูดแล้วอาจารย์จะ ไม่รู้ภายนอกไม่ใช่อาจารย์พูดอาจารย์ก็ได้ยิน นะ ขนาดหลับตานะพวกเรานะ อาจารย์บอกว่าอย่าเล่นโทรศัพท์อย่าเล่นโทรศัพท์อาจารย์หลับตาอาจารย์ลืมตาอาจารย์เห็นเลย จึงจะซ่อนอยู่ที่ไหนก็ช่างก็เห็นมันแปลกๆอยู่ นะถ้าเราอาศัยความสงัดนะพวกเราถ้าชอบสงัดมันจะได้ยิน มันจะได้ยิน ตอนป่วยตอนเป็นหนักๆไอแรงๆก็รู้หูตัวเองอื้อมันหูอื้อ แต่มันได้ยินน่ะก็ได้ยินปกตินั่นแหละถามเพื่อนว่าได้ยินไม่ได้ยินเพื่อนงงไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินยังไงฉันได้ยินอยู่ทั้งที่หูกูอื้อเนี่ยพวกเรา อันแปลกๆนะถ้าเราสงบนะถ้าเราชอบสงบมันจะได้ยิน เดินบิณฑบาตโยมคุยกันนั่นพอไปถึงน่ะทำไมคุยกันเสียงดังจังอู้อาจารย์ได้ยินด้วยเหรือว่าอย่างนี้นะ ทำไมคุยกันเสียงดังจังนะอาจารย์ได้ยินแล้วหรือก็ว่าอย่างนี้นะพวกเรา มันก็แปลกดีเหมือนกันนะ ทำไมถึงได้ยินถ้าเราชอบสงบนะมันจะได้ยิน อะไรมันก็แค่จะได้ยินหมดนะ เหมือนกันกับ ถ้าจิตไม่ฟุ้งซ่านนั่นแหละเราก็จะเห็นทุกข์เยอะ เราฟุ้งซ่านก็เหมือนกับเราพวกขี้เหล้าเมายาโอ้โทษพวกที่กินเหล้าไง พวกกินเหล้าเมายาเนี่ยเขารู้สึกไหมล่ะรู้สึกว่ามันทุกข์ไหมไม่รู้สึกเลยนะ ไม่รู้สึกเขาเรียกว่าหลงไง แต่ถ้าเขาออกจากสิ่งเหล่านั้นได้เป็นไงทีเนี้ย อุ้ยทำไมเหม็นอย่างนี้อย่างนี้นะ บุหรี่ก็เหม็นเหม็นนะพวกเรานะทั้งที่ตัวเมื่อก่อนหอมพอเลิกได้เหม็น เหล้ายาเหมือนกัน รู้สึกโอ้โหเห็นเพื่อนกิริยาท่าทางคำพูดคำจามันไม่น่าฟังเลย เมื่อก่อนทำคุณรู้ไหมล่ะเหอะตัวเองก็เป็นอย่างนั้นแหละตัวเองไม่รู้แต่พอออกจากสิ่งเหล่านั้นถึงรู้ไงเหมือนกันถ้าเราคิดมากถ้าเราฟุ้งซ่านเราก็จะไม่เห็นอะไรเลย แต่ถ้าเราออกจากสิ่งเหล่านั้นเราจะเห็นโทษของความคิดของความฟุ้ง โอ้ความคิดความฟุ้งมันทุกข์ขนาดนี้นอนเงี้ยอย่างนั้นนะ <coughs> เอาได้ ให้พรกันได้หรือยัง พระที่มาใหม่เมื่อวานเนี่ยนะเอาให้พรยถาดิ โอ้ พร้อมกันเลยนะ <laughs> สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโยวะสุขีติขาโยโกภวะ ตาภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปัจจายโน จาตาโลธัมมาวันตันติ อายุวันโนสุขัง พลัง ยัสมิงปเดเสกเปติ วาสังปันติตาจาติโย สีรวันเตตโพเทตวะสัญญาเตพระมหาจาริโน ยาตาทังเทวตาอาสุตาสังดาคินามานิเส ตาพุจิตาพุทธยันติมานิตามนยันตินังตาโทลังอนุกัมปันติมาตาพุทธังวโอรสัง เทวตานุกัมปิโตโปโส สาดาปัญญานิปัสสติภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติ ภาวันตุเต